พลังงานดีๆ มีแบ่งปันให้กันทุกวันที่นี่ ครูพี่อ้อยพอดแคสต์ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูพี่อ้อยเอาเรื่องความสมดุลของชีวิตมาพูดคุยกับทุกๆคนนะคะ เมื่อไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าชีวิตของเรากำลังเจอกับปัญหานะคะ ดูให้ชัดค่ะว่าปัญหาเรื่องนั้นคือเรื่องอะไร ต้นเหตุของปัญหาจะบ่งบอกว่าเรากำลังขาดสมดุลในด้านไหนค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าชีวิตของเราขาดสมดุลด้านไหน ก็จงไปแก้ให้ถูกจุดนะคะ ให้เราตอบตัวเองให้ได้นะคะว่าความสมดุลมันคืออะไร แล้วโฟกัสในสิ่งที่สำคัญให้เป็นค่ะ ความสมดุลนะคะของชีวิตเราเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 6 ด้านด้วยกันนะคะ คือ 1. อาชีพการงาน 2. สุขภาพ 3. ทางด้านอารมณ์ 4. ทางด้านการเงิน 5. ในด้านของครอบครัวค่ะ 6. ในเรื่องของจิตวิญญาณ ครูพี่อ้อยยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อย่างเช่น ถ้าเป็นในเรื่องของอาชีพการงาน แล้วตอนนี้เพื่อนๆตกงานอยู่ แบบนี้ก็เรียกว่า เราขาดสมดุลในเรื่องของอาชีพการงานค่ะ เพราะฉะนั้นนะวิธีแก้ก็คือเพื่อนๆจะต้องรีบโฟกัสนะคะในการหางานทำเพื่อที่จะได้ดึงดูดเงินนะคะ เข้ามาใช้ในครอบครัวค่ะ แต่หากเราไม่ทำอะไรเลย นั่นก็แปลว่าเรายังรักตัวเองไม่เป็นค่ะ เรายังรักแบบหลอกลวงตัวเองอยู่ ความรักที่แท้จริงย่อมนำทางชีวิตของเราให้พบกับอิสระ ความสุข และก็ความอุดมสมบูรณ์ของทุกๆด้านค่ะ เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตให้สมดุลแล้วปัญหาก็จะหมดไปเองนะคะ อย่าหมดกำลังใจกับปัญหาที่เจอค่ะ จงแปลเปลี่ยนพลังงานนั้น สร้างความสมดุลให้กับชีวิตของตัวเราเองค่ะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ทุกๆปัญหาทุกๆความท้าทายค่ะ ด้วยรักครูพี่อ้อย Tanpitcha Kali Awakening สวัสดีค่ะ